SpaceEconomy ตัว Supply Chain ที่จะเกิดขึ้นในไทยเนี่ยครับเราสามารถเก็บรวมได้ทั้งตั้งแต่ต้นสายถึงปลายสายเลย
ฉะนั้นก็เลยมองว่าอาจจะเริ่มจากการทำร่วมกับอุตสาหกรรมอื่นก่อน
เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ช่วยเรื่องของการผลิตตรงนี้ได้ครับ มันก็น่าจะสามารถดึงจุดเด่นเรื่องของ supply chain ของประเทศไทยได้
ในอุตสาหกรรมด้านอวกาศในไทยเนี่ยคงหนีไม่พ้นเรื่องการปล่อยดาวเทียมแล้วแหละผมว่านี่คือสิ่งที่ทาง mu Space พยายามทำอยู่แล้วผมคิดว่าประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
ถ้าในเรื่องที่ผมสนใจในเรื่องอวกาศครับจริงๆมันเหมือนตอนในวัยเด็กอะเราชอบชอบดูดาว เราเกิดคำถามเยอะเลยเวลาเรามองท้องฟ้าว่ามันมีอะไรอยู่ข้างบนนั้น แล้วมันก็เหมือนเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์เราอะครับเมื่อเรามีความสงสัยเราก็จะมีความอยากผจญภัยอยากออกเดินทางไปเพื่อหาคำตอบ ก็เป็นเหตุผลเดียวกันฮะที่ทำไมแบบในอดีตเรามีโครงการสำรวจอวกาศส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์ส่งยานไป สุดขอบของระบบสุริยะของเราได้
มันเริ่มตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยครับเอ่อเริ่มจากดูการ์ตูนแล้วก็ดูหนังอะไรพวกนี้ครับเราเริ่มจากสนใจหุ่นยนต์ก่อนแล้วก็อยากจะสร้างหุ่นยนต์จริงๆด้วยพอจนถึงวันที่เราเข้าไปเรียนม.ปลายที่โรงเรียนครับก็ได้ไปมีส่วนร่วมกับโครงการดาวเทียมของโรงเรียนก็คือ บี ซี ซี Space Program ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่ม integrate สองอย่างเข้าด้วยกันก็เริ่มเป็นทั้งหุ่นยนต์ด้วยแล้วก็อวกาศด้วยครับ
ย้อนกลับไปตั้งแต่ในสมัยวัยเด็กผมชอบอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องอวกาศอยู่แล้วเพราะว่ามันมันเป็นความลี้ลับเนาะมันอยู่ไกลตัวเราเป็นอวกาศมืดๆแต่ว่ามันมีดวงดาวมีดาวฤกษ์เราก็แค่อยากรู้ว่าอะไรที่มันอยู่นอกโลกเนี่ยมันเป็นยังไงนั่นก็เลยทำให้เราเริ่มสนใจในด้านอวกาศแล้ว
ในตอนเด็กอ่ะด้วยความที่พ่อกับแม่ไม่ค่อยให้เล่นคอมหรือเล่นเกมก็เลยต้องไปอ่านหนังสือไปอ่านพวกหนังสืออวกาศบ้างชีววิทยาบ้างหรือความรู้รอบรอบตัวบ้างก็เลยเริ่มสนใจเกี่ยวกับด้านอวกาศ
ไปขึ้นเครื่องบินครั้งแรกนะครับ เราเริ่มมองขึ้นไปบนชั้นที่สูงกว่านั้นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราขึ้นไปบนอวกาศ
อันที่จริงการทำเรื่องอวกาศเนี่ยครับมันเหมือนการเอาชีวิตบนโลกของเรายกขึ้นไปไว้อยู่ในอีกสภาพแวดล้อมหนึ่ง เราก็เหมือนเอาทุกอย่างที่มันมีอยู่บนโลกเนี่ยเอาไปปรับซึ่งตั้งแต่ในอดีตที่เราส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์ส่งมนุษย์ขึ้นอวกาศอันหนึ่งที่ถือว่าเป็น Space Tech ที่หลายคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตาครับคือเรื่องของอาหารแบบ Freeze Dry นอกจากมันจะใช้บนบนอวกาศได้แล้วเนี่ยมันยังใช้บนโลกของเราได้ด้วยเอาจริงๆสิ่งพวกนี้มันอยู่รอบตัวเราเยอะมากแบบ จี พี เอส ก็เป็นหนึ่งใน Spin Off เป็นหนึ่งในผลพลอยได้จากการไปอวกาศถ้าจำเมื่อสี่ปีที่แล้วมีตอน น้องๆทีมหมูป่าที่ติดอยู่ในติดอยู่ในถ้ำ ก็มีตัว Space Blanket ฮะที่ถูกทีมส่งเข้าไปเพื่อแบบช่วยรักษาความอบอุ่นให้ร่างกายด้วยครับ
อาหารแช่แข็ง การทำเลสิกดวงตา แว่นกันแดด ชุดดับเพลิง หรือแม้กระทั่งเครื่องฟอกอากาศกว่ามันจะออกมาเป็นสิ่งของพวกนี้ให้กับเราได้ครับ มันมีพื้นฐานมาจากการพัฒนาทางด้านอวกาศทั้งนั้นเลย เทคโนโลยีที่ได้ระหว่างการพัฒนากว่าจะไปถึงดวงจันทร์หรือว่าดาวอังคาร มันสามารถกลับมาพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนบนโลกได้
เราน่าจะใช้มันแบบ SupTech มากๆ จนเราแยกไม่ออกนะว่ามันแบบเป็น Space Tech หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับอย่างชัดๆก็เป็น จี พี เอส คือมันก็อยู่ในชีวิตของเราทุกวันเลย ยิ่งช่วงนี้ถ้าฝนตกก็จะมีเรื่องของพยากรณ์อากาศเนาะเราก็ใช้ข้อมูลส่วนหนึ่งที่มาจากอวกาศเหมือนกัน
ตัว Space Economy เนี่ยครับมันเหมือนกับว่าคล้ายๆกับอุตสาหกรรมอื่นๆเลยครับพวกแบบเครื่องบินพวกแบบคอมพิวเตอร์ที่ตอนแรกมันเริ่มมาจากการเป็นนวัตกรรมที่ใหม่เป็นอะไรที่มันล้ำยุคมากแล้วพอสักพักหนึ่งมันก็จะมี การเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นมีผู้เล่นเข้ามาในวงการเยอะขึ้นนะครับอย่างอวกาศก็เริ่มจากการแบบส่งมนุษย์ไปตรงนั้นตรงนี้ส่งยานไปสำรวจจุดนั้นจุดนี้จนถึงปัจจุบันที่เรามีแบบภาคเอกชนเข้ามาทำตัวดาวเทียมตัวยานอวกาศมันเป็นตลาดที่มีความเป็นไปได้ที่จะเติบโตได้อย่างมากมายเลยครับ
ฉะนั้นก็เลยมองว่าอาจจะเริ่มจากการทำร่วมกับอุตสาหกรรมอื่นก่อนครับในในช่วงอาจจะ ห้า ปีเป็นต้นไปหลังจากนี้ อาจจะร่วมกับอุตสาหกรรมอื่น สร้างเทคโนโลยีบางอย่าง เพื่อช่วยให้อุตสาหกรรมอื่น เติบโตหรือว่าทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นไปในทางนั้นมากกว่าครับ
ผมมองว่าอุตสาหกรรมอวกาศของไทยเราเริ่มจากสิ่งที่เรามีเด่นๆก็คือเรื่องของอาหารครับไทยเราเด่นมากเลยครับเช่นโครงการคีตะที่เราเอาแมลงมาเป็นอาหารในอวกาศครับ
ในอุตสาหกรรมด้านอวกาศในไทยเนี่ยคงหนีไม่พ้นเรื่องการปล่อยดาวเทียมแล้วแหละ แล้วเราก็เห็นจากการที่ mu Space ได้ทำการแถลงผ่านทางสื่อ ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้เข้ามาร่วมรับฟังด้วย ผมผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ลมๆแล้งๆเนาะกลายเป็นรู้สึกว่า mu Space ทำจริงทำได้จริง แล้วก็ทำไปแล้วแล้วถึงค่อยมามาออกสื่อ แล้วก็ในส่วนของเรื่อง challenge ผมคิดว่าเรื่องที่มองข้ามไปไม่ได้เลยก็คือเรื่องของเวลา เราอยากจะทำให้มันเร็วที่สุด เราอยากจะทำให้เทคโนโลยีจำนวนมากมายมหาศาลถูกอัดเอาไว้อยู่ในดาวเทียมหนึ่งอันผมว่านี่คือสิ่งที่ทาง mu Space พยายามทำอยู่แล้วผมคิดว่า มันมันมันผมมีสิ่งแล้วก็คิดว่าประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
ตอนนี้เราอยู่ในยุคที่การเข้าถึงข้อมูลการเข้าถึงทรัพยากรต่างๆโลกมันเชื่อมต่อเข้าหากันได้ซึ่งทีเนี้ยของของเราผมมองว่า Space Economy ตัว Supply Chain ที่จะเกิดขึ้นในไทยเนี่ยครับเราสามารถเก็บรวมได้ทั้งตั้งแต่ต้นสายถึงปลายสายเลยครับเรามีทั้งบุคลากรมีทั้ง ทรัพยากรต่างๆคือมันแทบจะเป็น Ecosystem ขึ้นมาได้
มันสามารถมองได้ในหลายแง่มุม ถ้าเกิดว่าเราไปดูที่กลไกการผลิตเนี่ยครับ เรื่องของการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ช่วย facilitate หรือช่วยให้การผลิตเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เร็วขึ้น productivity สูงขึ้น ตรงเนี้ยเหมือนจะยังเป็น blue ocean อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนตัวมองว่าอย่างหนึ่งที่ประเทศไทยเนี่ยมีจุดเด่นอยู่พอสมควรก็คือเรื่องของการพัฒนาซอฟต์แวร์ ถ้าเกิดว่าเราสามารถพัฒนาซอฟต์แวร์หรือว่าพัฒนาเอ่อ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ช่วยเรื่องของการผลิตตรงนี้ได้ครับ มันก็น่าจะสามารถดึงจุดเด่นด้านเรื่องของ supply chain ของประเทศไทยได้
คนเก่งๆ คนที่มีศักยภาพของของเราเนี่ยฮะ มีอยู่ค่อนข้างเยอะเลย เรื่องราวอวกาศอยู่กับเราทั้งผ่านในแบบวัฒนธรรม ผ่านในสังคมต่างๆฮะแบบทั้งวรรณกรรมก็ดีในบทเพลงก็ยังมีเรื่องของดวงดาวมาเกี่ยวข้องเลย อ่ะอย่างในปัจจุบันก็จะมีแบบทีมน้องๆที่แบบส่งทำดาวเทียมของตัวเอง ส่งขึ้นไปทีมของ บี ซี ซี แซท มีทีมของคีตะที่ทำเรื่องของตัวอาหารนะฮะให้แบบเป็น Deep Space Food Challenge ซึ่งแบบ แต่ละคนคือมี potential มากทั้งในด้านที่เราแทบไม่คิดเลยครับว่าแบบเออมันเกี่ยวข้องกับอวกาศอย่างไร เลยมองว่าจุดแข็งจริงๆเนี่ยคือการที่เรามีทรัพยากรบุคคล มันเติบโตไปได้เยอะเลยทั้งที่มีอยู่และที่กำลังจะถูกสร้างขึ้นมาครับ
เรามี supply ของพวก คนที่จบมาทางด้านเฉพาะทางด้านนี้หรือด้านอ้อมหรือด้านใกล้เคียงเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเรายังไม่เคยมีการทำแบบชัดเจนทาง ดับเบิลยู ซี พี เนี่ยพอเราทราบถึงการร่วมมือของทั้งสามฝั่งก็คือมีทั้ง จิสด้า มีทั้ง mu Space แล้วก็ Airbus เข้ามาเนี่ยหลังจากที่รอบสื่อที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่าเออ เราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ มอบสารตรงนี้ครับไปยังประชาชนคนไทยทุกคนว่าเฮ้ยด้าน Space เนี่ยนอกจากว่ามันจะอยู่รอบตัวนะเทคโนโลยีพวกนี้เราเข้าถึงแล้วนะคนไทยก็ทำได้ด้วยการที่เราจะพัฒนาเทคโนโลยี ที่เราไม่เคยทำมาก่อนแน่นอนมันต้องใช้คนรุ่นใหม่เพราะว่าคนรุ่นใหม่นี่คือคนที่ไปเรียนองค์ความรู้ใหม่ๆมาแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้จนเกิดเป็นเทคโนโลยีปัจจุบันซึ่งแน่นอนว่า mu Space ก็เป็นหนึ่งในส่วนนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็อยากจะแนะนำอีกทีนึงว่ามันไม่ใช่แค่มุมมองคนรุ่นใหม่อย่างเดียวเนาะมันก็จะมีด้านที่เป็นเหมือนกับว่าคนที่ทำมาอยู่แล้วหรือคนที่เป็นฝั่งรัฐบาลหรือเอกชนรายใหญ่ท่านอื่นที่เคยมีประสบการณ์มาแล้วมีแหล่งเงินทุนแล้วที่จะมาช่วยสานฝันตรงนี้ให้เป็นจริงก็ฝากไว้ตรงนี้เลยครับ
คนรุ่นใหม่เนี่ยถ้าสนใจ ก็อยากจะให้ลองแบบมองดูโอกาสข้างนอกประเทศดูด้วย ลองแค่เข้าไปจอยเข้าไปรู้จัก community เข้าไปรู้จักคนที่เขาทำงานด้านนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวก็ดูกันว่ามันจะนำพาอะไรต่อแล้วกันครับ
เด็กรุ่นใหม่ก็เติบโตมาพร้อมกับคำถามใหม่ๆ อีกมากมาย ได้เปิดมุมมองที่มันกว้างไปกว่าเดิมด้วยครับ แล้วตอนนี้เหมือนเราอยู่ในจุดช่องว่างระหว่างการเริ่มสำรวจการบุกเบิกอวกาศ ที่ชาติใหญ่ๆแบบไปสำรวจดาวเคราะห์ทุกดวงกันหมดแล้ว กับในยุคที่ภาคเอกชนจะมามีส่วนร่วมสำคัญในการแบบทำให้อวกาศเข้าถึงทุกคนได้แบบมันคือ space for all แบบจริงๆอะครับ เราได้เห็นอะมันมีอย่างหนึ่งคืออวกาศเป็นอะไรที่ anti disciplinary อะครับ คือมันไม่ได้ถูกจำกัดว่าคุณต้องเป็นเด็กวิทย์เพื่อมาทำเรื่องอวกาศ มันคือการแตะกันของทุกศาสตร์เลยฮะ เพื่อรวมให้เกิดเป็น สิ่งที่เพื่อ for all mankind เพื่อมนุษยชาติทุกคนจริงๆครับ
อวกาศเนี่ยมันไม่ใช่แค่การสร้างจรวดหรือดาวเทียม เพราะฉะนั้นต่อให้เราไม่ได้อยู่ในสายวิศวกรรมด้านอวกาศนะครับ ทุกๆคนไม่ว่าจะอยู่ในสาขาไหนก็ตาม ก็สามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาด้านอวกาศได้ จะเห็นว่าโครงการอวกาศในช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นการผนวกหลายๆสาขาเข้าด้วยกัน ทุกวันนี้มันมีโครงการที่รองรับเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ทั้งของในประเทศไทยแล้วก็ของต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญคือลงมือทำนะครับ ดึงความเชี่ยวชาญของตัวเองออกมาแล้ว ประสบการณ์จากการพัฒนาโปรเจกต์ต่างๆของเราครับ มันจะพาเราไปสู่จุดที่สูงขึ้นในวงการอวกาศเองครับผม